ครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่มาเจอพระอาจารย์ที่กระท่อมหลวงปู่สวง กระท่อมสูงบ้านจะบกตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ เห็นว่าพระอาจารย์มาที่นี่ประจำแต่เพิ่งเห็นวันนี้
อืม
เป็นมิตรหมายอันดีที่ว่าพระอาจารย์ประสบผลสำเร็จ จากที่นี่กับหลวงปู่เยอะมาก
ใน การเดินทางมาหาหลวงปู่นี่เรามาตลอดมาทุก ครั้งนะที่ นะเรามีโอกาสแล้วได้จัดสรรโอกาสตามวาระ เวลาที่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการทำงาน
ครับ
เพราะว่าเรามาหาหลวงปู่ทุกครั้งเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราได้กลับไปก็คือได้กำลังใจ ถ้าเราเชื่อมั่นศรัทธาหลวงปู่เราหลวงปู่ไว้ อยู่ในดวงใจเราตลอดเวลาเวลาจะทำอะไรเราก็คิดถึงหลวงปู่นะไม่ว่าจะทำอะไรที่วัดก็ตามนะจะคิดถึงบารมีขององค์หลวงปู่เพียงแค่เราคิดถึงหลวงปู่ เราก็สำเร็จไปแล้วนะแล้วลูกหลานที่มาหา มาขอพร เราก็ระลึกถึงหลวงปู่ เราก็ ท่องบนคาถาของหลวงปู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังแค่นั้นเขากลับไปเขาก็สำเร็จในความปรารถนาทุกอย่าง นะที่มาที่นี่ โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาที่ขัดข้องในชีวิตขัดข้องในเรื่องของการทำงานนะขัดข้องในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าพาณิชย์อะไรต่างๆนานา ธุรกิจเกี่ยวกับด้านสังหาริมทรัพย์การค้าการขาย รถขายที่ดินขายอะไรเอาโฉนดมาถวายที่วัดเราก็จะนำโฉนดมาถวายหลวงปู่ที่นี่หมด มาถึงเราก็เอามาขอพรหลวงปู่ให้ลูกหลานที่มันทุกข์อยู่ก็ให้พ้นทุกข์ให้มีความสุขแล้วให้สำเร็จในความปรารถนา ก็แค่นั้นเองนะลูกหลานที่มาเขาก็สำเร็จกันทั่วหน้า ในทุกเรื่องพอสำเร็จแล้วเขาก็มา ทำบุญมาสร้างมาอะไรก็แล้วแต่เขาจะทำจะสร้างในวัด จากที่ดินวัดมีสิบกว่าไร่ทุกวันนี้ก็ ซื้อที่ดินไปยี่สิบกว่าไร่ นะสร้างวิหารจากหลังเล็กๆก็เพิ่มเป็นจากที่สามสิบกว่าเสาก็เพิ่มเป็นร้อยเสา
โอ้
อ่าร้อยเสาสร้างองค์พระจากองค์พระสองเมตรทุกวันก็สร้างสิบแปดเมตร
โอ้สาธุ
ก็มีแต่บารมีหลวงปู่หมดนะสายบุญที่มาก็มีแต่ลูกหลานหลวงปู่สวงหมดเราไม่รู้จักใคร เราเราไม่รู้จักใครเราก็ไม่เคยบอกหวย
อ๋อ
เราก็ไม่เคย มีวัตถุมงคลมีแต่ชื่อของหลวงปู่ ขอบารมีหลวงปู่สวงทุกคนที่มาขอพรกับเราเราก็บอกให้มาหาหลวงปู่สวงมาขอพรกับท่าน
อืม
แล้วก็ระลึกถึงคุณงามความดีบุญบารมีของท่านแค่นั้นเองทุกอย่างก็สำเร็จในความปรารถนา อย่างเจ้าคนที่มันมาครอบครัวเมื่อกี้นี่
ครับ
อ่ามันก็จากที่มันมีอยู่มันก็มีเพิ่มมากขึ้น จากที่ว่าอ่ามีอยู่แล้วแต่ก็มีเพิ่มขึ้นเต็มถ้วนบริบูรณ์ขึ้นสำเร็จในความปรารถนาจากว่าให้มันได้ตามยอดมันก็เกินยอดเกินเป้า มันก็มีเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นนะแต่ไม่เคยได้กับหวยนะนี่บอกตรงๆนี่คือพูดความจริง
อ๋อได้โชคลาภ ครับ
แต่ได้จากใจ
อืม
ใจรักเคารพศรัทธาระลึกถึงตลอดเวลาระลึกทุกวันระลึกระลึกทุกคืนทั้งกลางวันกลางคืนทั้งยามหลับและยามตื่นก็คือระลึกในพระคุณของหลวงปู่นะ มันก็เลยมีกำลังใจพอเรามีกำลังใจเราทำอะไรมันก็เลยสำเร็จหมด จากที่เราท้อนี่หอบความท้อมาหาหลวงปู่กลับไปนี้เราเต็มถ้วนบริบูรณ์เลยใจเรา
อืม
นะมันมีพลังเลยศัตรูหมู่มารอะไรจะเข้ามาเราไม่ได้เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะเราเชื่อว่าหลวงปู่ก็ยังคุ้มครองเราอยู่
อืม
อ่ายังเมตตาเราอู้เราประสบปัญหามากมาย เราสร้างวิหารของหลวงปู่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยมาขอพรหลวงปู่กลับไปก็สร้างวิหารไปหมดไปสิบสองล้าน
โอ้สาธุ
อ่าแต่วันที่อ่า เดือนอ่ากันยาปีหกหนึ่งก็โดนไฟไหม้หมดทั้งหลัง
อ๋อ
สร้างวิจิตรพิสดารสวยงามแต่เรามาระลึกขึ้นได้ว่าโอ้หลวงปู่ท่านไม่เคยอยู่พิจิตรพิสดารหลวงปู่ไม่เคยได้อยู่ในวิหารศาลาที่สวยงามท่านอยู่ในกระท่อม อ่าท่านอยู่ในกระท่อมท่านอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาท่านไม่ได้อยู่ในวิหารที่สวยงามนะไฟไหม้หมดในคืนเดียวหมดไปสามสิบนาทีจากที่สร้างไปหมดสิบกว่าล้านนะ
อืม สิบกว่าล้าน
อ่าก็ไปดูใน YouTube วัดป่าพรหมนิมิตก็ได้นะที่ไฟไหม้วัดนะไม่หมด
วัดป่าพรหมนิมิต
อ่าใช่
อืม
พอหลังนั้นมาก็มาขอพรหลวงปู่ว่าอ้าวหลวงปู่มันไม่หมดหมดแล้วเราจะอยู่ได้ไงลูกหลานจะอยู่ได้ยังไงมันไม่เหลือแล้ว ก็ขอพรหลวงปู่ให้หลวงปู่ได้นำพาลูกศิษย์ลูกหาให้คนได้มาร่วมทำร่วมสร้างให้หลวงปู่สร้างให้ขึ้นใหม่ ก็เลยได้เริ่มต้นสร้างขึ้นใหม่ในสถานที่เดิมจากเสามันสามสิบหกต้นก็เพิ่มเป็นร้อยต้น นะจากที่ยอดจั่วมันชั้นเดียวเพิ่มเป็นเก้ายอด เกิดใหม่ใหญ่กว่าเดิม นะยิ่งใหญ่กว่าเดิมสวยงามกว่าเดิมแต่ไม่ได้งามแบบพิสดารงามแบบธรรมชาติใช้เสาต้นไม้ทั้งหมดใช้ไม้ของชาวบ้านทั้งหมดที่เขาถวายมานะ จากสร้างวิหารก็มาสร้างอุโบสถขอพรหลวงปู่ก็สำเร็จไปอีกวิหารหลังใหม่ก็ สำเร็จไปอีกสร้างพระใหญ่จากหนึ่งองค์ก็เพิ่มเป็นร้อยแปดองค์เจ้าภาพจองจนล้นจากจององค์หนึ่งองค์สององค์สามจองไปถึงองค์ที่สิบจนล้นจากร้อยแปดองค์ได้ไปสร้างองค์ใหญ่ถึงสูงสิบแปดเมตรอ่าขอมาขอพรหลวงปู่อีกให้ผู้คนมาสร้างมาศรัทธาเราไม่มีวัตถุมงคลเนอะเราไม่ได้บอกเลขด้วย
โอ้
นะเราเอาแต่ใจที่เคารพหลวงปู่เนี่ยขอพรแค่ว่าขอบารมี ให้ลูกหลานบริวารหลวงปู่มาช่วยก็องค์พระใหญ่ก็สำเร็จไป อ่าก็มาถมที่ดินอีกนะเราก็มาสร้างองค์พระใหญ่ห้าเมตรอีกสูงเก้าเมตรนะบารมีขององค์หลวงปู่ท่านเมตตาจัดสรรให้ทั้งนั้นเลย จากที่ลูกหลานมาบนหลวงปู่เอาไก่มาปล่อยหลวงปู่ที่นี่ทีแรกไก่มาแค่คู่เดียวเนาะตา
ผู้เดียวอ๋อ
อ่าคู่เดียวทุกวันนี้ช้างม้าวัวควายเป็นร้อยตัวที่วัด ที่คนเอามาถวายที่มาขอพรแล้วสำเร็จก็เอาวัวมาถวายเอาควายมาถวายอ่าครูบาอาจารย์ไถ่ชีวิตมาจนมีแต่ตัวแก่ตัวป่วยตัวพิการก็เยอะแยะ
อืม อยู่ที่วัดพระอาจารย์
ที่วัดป่าพุทธนิมิตร ว่าบารมีถ้าขอของปู่นี่ก็คือขอให้บนชีวิตก็คือให้ช่วยชีวิตตัวไหนมันจะถูกฆ่าอยู่ในโรงเชือดโรงอะไรไปช่วยออกมาแล้วลูกหลานสำเร็จหมด
อ๋อ
คนอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีไม่มีลูกมาขอพรกลับไปยังได้ลูกเลยได้แฝดซะด้วย
อืม
อืมขอพรไปทำงานไปทำข้าราชการอะไรต่างๆมีแต่มาขอที่วัด แล้วก็สำเร็จนะสำเร็จในความปรารถนาก็คือบารมีของหลวงปู่ทั้งนั้นเลยเราไม่เคยคิดว่าเรามีดีนะแต่ครูบาอาจารย์เราดี
ครับ
เราไม่ดีหรอก
อาจารย์ดี
<laughs> เราก็เป็นพระลูกพระหลานพระชาวบ้านนี่แหละพระธรรมดาไม่มีอะไรดีหรอกเออมีแต่โรคภัยไข้เจ็บเราไม่มีดีสักอย่างวัตถุมงคลก็ไม่มีหวยก็ไม่เคยบอกแต่ครูเราดี
<laughs> ครูเราดี
เออครูเราดีเนาะ
ค่ะ
ครูเราดีอ๋อ
บารมีของครูบาอาจารย์เราดีไปที่ไหนก็ดีหมดแหละเออ
แค่พูดถึงก็อยากจะไปหาแล้วอาจารย์
อยากจะไปหาพูดพูดถึงอยาก
<laughs> ไปเถอะเออ
อยากไปเยี่ยมชม <chuckles>
อยู่ตรงไหนครับอาจารย์อยากจะไปเยี่ยมชมอยู่วัด
เอา ก็หลังตลาดไทยวังหินน่ะ
ก็ผ่านโอ้หลัง
ไปดูเดี๋ยวจะว่าเราคุย
ถนนใหญ่
วังหินอ๋อ
เออเดี๋ยวจะว่าเราคุยว่าไอ้ที่เราพูดไปมันมีจริงอยู่ไหมไปดูไปตามไปดูโลด
แสดง
เราไม่มีบารมีเรานะบารมีหลวงปู่ทั้งนั้น เราไม่
แสดงว่าวันนี้จะไปศาลแม่นี่อาจจะต้องเกลิดวัดอาจารย์ก่อน
เอาสิก็ก่อนที่จะถึงแม่ฮันนี่มันผ่านอยู่แล้ว
ผ่านวัดพอดีนะอาจารย์อ๋อ
ผ่าน ผ่านวัดอยู่ขวามือหลังตลาดไทย วิ่งเข้าไปแค่กิโลเดียว
โอ้เดี๋ยวแวะเข้าไป
โยมจะได้เห็นว่าไอ้ที่เราพูดมันจริงไหมเออจริงเท็จยังไงก็ต้องไปดูนะว่าความสำเร็จทั้งหมดเกิดจากบารมีของครูบาอาจารย์ศิษย์ที่ไม่ลืมครูนะคนไม่ลืมตัววัวไม่ลืมตีนเราอย่าลืมกำพืชของตัวเองเราเกิดจากไหน
สาธุอาจารย์
อ่าเรามีครูบาอาจารย์อยู่ถ้าเรารักและเคารพศรัทธาในครูบาอาจารย์
สาธุค่ะ
ครูแรง เราไม่แรงหรอกแต่ครูเรามันแรง
แรงมากอาจารย์เนาะอื
แรงมาก
ม
<laughs> อ่าใครจะฆ่าเราต้องผ่านครูเราไปก่อนเอ่อต้องผ่านครูเราไปก่อนอ่าทุกอย่างที่เราพูดเราทำเราทำตามคำครู
พัน อ๋อ
อ่าเราไม่ได้ทำตามใจตัวเองเด้อ่าทำตามครูเราเชื่อมั่นในครูแล้วเราจึงสำเร็จตามคำพรของครู
อืม
นะ
ครับเดี๋ยวขอถามอาจารย์